เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า 911 ตัวที่เป็นสุดยอดความ NA นั้น ตัว GT3.2 กับ GT3 RS 992.1 ต่างกันยังไงไปดูกันจ้า เอาละครับ 2 คันนี้คันซ้ายเป็น 992.1 ตัว 911 GT3 RS อันนี้เป็นสี PDS นะครับ NATO Olive ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นสี Neo นะครับ ไม่ได้เป็นสี PDS เขียวต่างกันนิดเดียว ส่วนคันนี้เป็นล้อทอง แมกนีเซียม นี่ก็ไม่ได้แมกนีเซียมเหมือนกัน ข้อแตกต่างระหว่าง GT3 กับ GT3 RS นะครับ ดูหลักๆเลยที่ฝากระโปรง เพราะว่า GT3 เนี่ยฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ยังมีช่องเก็บของอยู่แต่ GT3 RS เนี่ยมันจะเป็นครีบ Aerodynamic แบบสุดตัวกดหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีช่องเก็บของแล้วนะครับ เพื่อกด Aerodynamic นั้นให้หน้ารถนั้นติดกับพื้นให้ได้นานที่สุด หลักๆแล้วนะครับ GT3 RS เนี่ยเน้นเรื่อง Aerodynamic ที่สุดโต่งเพื่อเวลาลงสนามนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยรถก็จะเกาะติดพื้นไปยาวๆ นั่นเองนะครับ ส่วน GT3 เนี่ยก็เป็น Aerodynamic ระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะเป็น Daily Use ได้ดีกว่า มันก็จะ stiff หรือว่าดิบน้อยกว่านะครับ แต่ข้อหลักๆนะครับ ระดับรถ 500 ม้า <coughs> ทั้งสองคันนี้นะครับ หลักๆคือการที่เราจะเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็จะเน้น feel ความดิบของมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ไม่มีเทอร์โบ เพราะฉะนั้นเสียงก็จะสะใจนะครับ แล้วก็ระดับ 6 สูบนอนนะครับทำให้สองคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่า Fun Factor มีอยู่เต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าถ้าอยากได้ตัวกด0ถึง100จี๊ดๆเนี่ยจริงๆก็ไป Turbo S ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เบื่อความจี๊ดแต่ว่าอยากได้ความแบบ all rounding แบบ fun factor ทั้งเสียงรูปรถหน้าตาแบบดุๆนะครับ ก็มาที่ 2 คันนี้ได้ ค่าตัวห่างกันอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านนะ GT3 จะราคาเบากว่า 10 ล้าน แต่ว่าอยู่ที่คนชอบครับ แต่ถ้าอยากเล่นซูเปอร์คาร์แรก ๆ ก็อาจจะยังไม่มาสองคันนี้นะ ผมว่าอาจจะไปลองคันอื่นก่อน แต่ถ้าใครอยากได้แบบ all rounding daily use ได้โอเค แต่ GT3 RS จะหนักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ต้องเน้นลงสนามได้ดีที่สุด แล้วก็เกาะโค้งได้ดีอย่างมากนะครับ ลักษณะให้ดู 992.2 กับ 992.1 ก็คือไฟหน้าเลย ไฟหน้าถ้ามาเป็นแนวนอน 4 ฉีก 4 แฉกนี้แล้วนะครับ ก็แปลว่าเป็น 992.2 แน่นอน แต่ถ้ายังเป็นหน้าตาเดิมๆ กลมๆอันนี้นะครับ มองเห็นไหมนี่ถ้าเป็นกลมๆแบบนี้ ก็คือจุดหนึ่งอยู่นะ RS กับไม่ RS ก็คือ RS ก็จะมีครีบข้างๆด้วย แต่ไม่ GT3 เฉยๆ ก็จะเป็นไม่มีครีบนะ แล้วก็ RS ก็จะมีรูตรงนี้ เห็นไหมครับ รู intake ส่วน GT3 ธรรมดาไม่มีมาดูอัปเดต GT3 ใหม่กันดีกว่า หลักๆก็คือมันใส่ part คาร์บอนได้เยอะเพราะว่ามันใส่เซต Weissach ได้นะครับ เนี่ยครีบหน้าก็เป็นคาร์บอน ฝากระโปรงก็เป็นคาร์บอน เห็นเนี่ยคาร์บอน expose ไปจนถึงหลังคาหูกระจกนะครับ หลักๆก็คือได้ล้อแมกนีเซียมเหมือน GT3 RS แล้วก็ได้โปรแกรม Weissach แบบนี้เนี่ยครับ Weissach โชว์ Expose Carbon Fiber ที่ครีบข้างของ wing หลังด้วยนะ เขาบอกว่าในเว็บ Porsche แล้วก็รีวิวของ Porsche นะครับ บอกว่า ratio ของเกียร์ GT3 ตัวใหม่เนี่ย 992.2 จะสั้นลงหมายความว่าเมื่อก่อนการที่จะลากรอบรถพวกนี้ครับ กว่าจะไปถึง 9,000 มันใช้เวลาหน่อย การที่เราจะได้ยินเสียงกรี๊ดสุดยอดของรถเนี่ย มันใช้เวลานิดนึง แต่พอมันเป็นตัวใหม่ การที่เราจะได้ยินเสียง 9,000 RPM มันง่ายขึ้น เร็วขึ้นทำให้เราสะใจขึ้นเวลาขับแซงครับ เปลี่ยนเกียร์แบบวืดก็ตะโกนวีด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 สุดยอดมาก มาดูไฮไลท์ข้างใน เบาะมันจะไม่ใช่เป็น bucket แบบตัว 918 Spider แล้ว มันจะมาเป็น bucket แบบใหม่ ซึ่งสวยงามมาก ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนดูรีวิวมาแล้ว มันจะมีลูกศรตรงหัวนะครับ แปลว่ามันสามารถถอดหมอนรองตรงนี้ออกได้นะครับ เพื่อเวลาใส่หมวกกันน็อก <coughs> ขอโทษครับ หมวกกันน็อกมันก็จะไม่ชนตรงนี้ มันก็จะลงหลุมพอดีนะครับ เป็น bucket seat ที่สวยงามมาก ๆ ข้างในก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังได้ตัวหมุนแบบปกติอยู่ คาร์บอนเต็มไปหมด GT3 วันนี้ก็รีวิวคร่าวๆคร่าวๆแค่ 5 นาทีนะครับ สำหรับใครที่ชอบ สะสมของดีของ rare GT3 RS Weissach Package Option เต็ม คันแรกของประเทศไทย หรือจะเป็น GT3 RS Aerodynamic แบบเต็มกราฟสุดขอบของ Porsche ก็ สามารถ มาเป็นเจ้าของได้ จะบอกว่า GT3 RS ที่ฟูจิ มี 2 คันนะครับ มาออกรถกับ bautohaus ได้เลย ยินดีดูแล ช่วยเลือกอย่างเต็มที่แล้วเจอกันครับ สวัสดี บ๊ายบาย